คณะประสานงานระดับพื้นที่นั่นก็คือการ สร้าง
กระบวนการพูดคุยสันติสุขและแนวทาง ที่เป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนเพื่อบัตรที่เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ระดับพื้นที่ที่มีภาระหน้าที่ที่สำคัญต่อการสร้างสภาวะแวดล้อมในพื้นที่ และสะท้อนความคิดเห็นจากส่วนราชการในพื้นที่ตลอดจน ภาคประชาสังคม กลุ่มผู้มี
ส่งมอบหน้าที่ให้กับท่านพลตรีธิรา ซึ่งเป็นล้อมให้เอื้อต่อการพูดคุย เป็นการเปิดเวที สาธารณะให้เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อรับฟังความเห็นต่างรับฟังความเห็น เห็นต่างและก็รับในสิ่งที่เป็นข้อตกลงนำไปสู่การ
การศูนย์สันติวิธี เลขานุการร่วมของ คณะพูดคุยสันติสุขหรือสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการพูดคุยสันติสุขนะครับ เราไม่ได้ไปพูดคุยสันติสุขโดยตรง
แม่ธรณีเออแค่นี้พอแล้วก็ หนึ่ง ไม่มีวาระซ่อนเร้น ท่านพิธีกร ไม่ยึดถือความถูกต้องไว้เพียงผู้เดียว พระอาจารย์ คือไงเฮียมจริงครับ สีขาวพระอาจารย์ขาว
ตอนไหนนะคะและได้อะไรนะแต่ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนั้นมันคือทุกข์จากปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะ การที่มีกรมนขับเคลื่อนงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ยาลันไม่ว่าจะเป็นบอนเนาะที่ บ้านอุ่นไอรักซึ่งเขาก็ทำดีนะคะอย่างน้อยช่วยได้เยอะ
สุขนะคะ จะ ขอมา รายงานนะคะความคืบหน้าของกระบวนการพูดคุย
ในวันนี้เราก็มีการประชุมคณะประสานงานระดับพื้นที่หรือที่เรียกว่าสลสามนะครับ โดยมีผมทำหน้าที่เป็นประธานนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ของการพูดคุยในคณะประสานงานระดับพื้นที่ก็เพื่อที่จะ รับทราบ ข้อมูลข้อคิดเห็น นะครับข้อเสนอแนะจาก บรรดา คณะประสานงานระดับพื้นที่ซึ่งมีบรรยากาศการพูดคุยที่ดีมากเราได้รับฟังความคิดความเห็น ได้รับข้อมูลต่างๆที่ครบถ้วนนะครับทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญเรื่องของการลดความรุนแรงในพื้นที่นะครับเรื่องของการ สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมเรื่องของความกลมเกลียวความรักความสามัคคีของพี่น้องรวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ให้พี่น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในเรื่องของเศรษฐกิจในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ในส่วนของผู้แทน สหประชาชาติที่ เข้ามา รับฟังความคิดเห็นนะครับ ซึ่งเป็นผู้แทน ในส่วนของ อาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ท่านก็มารับฟังสถานะ เรื่องของยาเสพติดที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราก็ได้พูดคุยถึงเรื่อง สถานการณ์ยาเสพติด ซึ่งเราถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญเป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชน ได้อธิบายถึงตั้งแต่การ บำบัด รักษาฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆที่ติดยาเสพติด รวมไปถึงเรื่องของการปราบปราม การค้ารายย่อยและก็รายใหญ่ ซึ่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดจากโซนภาคเหนือนะครับ ลงไปสู่ประเทศที่สามนะครับ ก็เป็นพื้นที่พักคอย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราเองได้ดำเนินการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของปรับการปราบปรามตรงนี้อย่างได้ผลก็มีสถิติการจับกุมมากมายนะครับ ตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่ทางผู้แทน สหประชาชาติท่านสอบถามในเรื่องของข้อจำกัด ในประเด็นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดของกระบวนการค้ารายใหญ่เนี่ยก็ได้ ได้ได้เรียนข้อมูลไปว่า ในการประสานงาน ในส่วนของเราเองภายในประเทศเรื่องของประชาคมข่าว ในการติดตามสถานการณ์การเคลื่อนย้ายของยาเสพติดเหล่านี้เราได้ดำเนินการอยู่แล้วนำมาซึ่งประสิทธิภาพในการจับกุมในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า สถานการณ์เรื่องของ ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่เชื่อมต่อกับ กระบวนการค้า ของต่างประเทศของประเทศที่สามนะครับที่นำส่งออกไปจากประเทศของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสในการแชร์ข้อมูล กับ องค์กรยาเสพติดของ เลขาธิการสหประชาชาติที่ที่มาเยี่ยมเมื่อวานนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสามารถที่ทำให้เราติดตาม จับกุมกระบวนการค้าใหญ่ๆรวมไปถึงการฟอกเงินจากกระบวนการค้าขายสิ่งเสพติดเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเราจะได้ร่วมมือกับ กับ ยู เอ็น โอ ดี ซี ในโอกาสต่อไป